ก็วันแรกวันที่ 24 ผู้อพยพเข้ามาก็ยังไม่มากเพราะว่ากระจายไปหลายศูนย์ค่ะ ก็ 25 26 ก็เข้ามาประมาณ100กว่าท่าน วันที่เยอะที่สุดก็คือ 27 28 ค่ะ 208 ท่านค่ะ อุปสรรคที่นี่ไม่มีเลยค่ะ ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่อบต.สมุทรขอบคุณลงคณะครูอาจารย์โรงเรียนบ้านหนองยาว ชาวบ้าน อสม อปพล ผู้นำชุมชน ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่ ดูแลอย่างดีมากๆ จนรู้สึกไม่เหมือนผู้อพยพเลยค่ะ <laughs> ก็มีผู้บริจาคแทบทุกวันตั้งแต่วันที่ 24 อะค่ะ ทยอยเข้ามา ก็คือน้ำใจคนไทยหลั่งไหล ไม่รู้สึกว่าขาดแคลนค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็ทุกคนก็รู้สึกน่าจะคิดถึงบ้านกันทุกคน อยากกลับบ้านมากกว่า ไม่ทานข้าว อาหารที่เตรียมไว้ก็เหลือเยอะมาก เพราะทุกคนอยากกลับบ้าน ดีใจค่ะ กระโดดรถท้ายรถ6ล้อเลยค่ะ <laughs> เท่าที่เห็นนะคะภาพ ทุกคนน่าจะอยากกลับบ้านไปดูแลที่บ้าน หมายถึงอยากรู้ว่าที่บ้านเป็นยังไง ที่สำคัญสุดเลยก็คือน่าจะเป็นน้ำใจของคนไทยด้วยกัน ก็คือถ้าเกิดเราไม่ได้ที่พักที่ดี ไม่ได้เจ้าหน้าที่ที่เข้าใจกันที่ดี มันก็อาจจะทำให้ผู้อพยพรู้สึกแย่ไปกว่านั้น ก็คือสรุปง่ายๆเรามีน้ำใจต่อกัน อาจจะมีเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี คิดว่าทุกคนต้องผ่านได้ เหมือนที่ครั้งนี้ที่เราก็ผ่านได้ค่ะ ขอตอบในส่วนของศูนย์นี้ค่ะ คิดว่าบริหารจัดการเรื่องของบริจาค ก็คือเรากระจายให้กับผู้อพยพ อันนั้นเป็นเรื่องของบุคคลก็เราก็ไม่สามารถ แต่มันก็จะมีภาพเป็นหลักฐานได้ว่าทุกคนได้ ไอ้ที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้มันก็เหมือนโซเชียลก็เห็นอยู่ ทุกคนมารถเปล่าก็กลับเป็นรถ6ล้อ โดยเฉพาะศูนย์นี้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ไม่ดีค่ะ ก็ที่สำคัญเลยก็เจ้าของสถานที่ก็คือโรงเรียนบ้านหนองยาว ขอบคุณเจ้าหน้าที่อบต.สมุทรทุกท่าน ขอบคุณท่านผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม อปพลทุกคนที่คอยอำนวยความสะดวกให้อบต.จิกแดก ถ้าไม่มีทุกคนผู้อพยพก็น่าจะมีเรื่องเครียดมากไปกว่านี้ ดีที่จัดกิจกรรมสันทนาการทุกอย่างทำให้ลืมว่าเรามาอยู่ศูนย์อพยพค่ะ ขอบคุณมากค่ะ